สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ LALIGA เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE เรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับวันนี้พูดคุยกันในส่วนของหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับระหว่างเรอัลมาดริดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ซานติอาโกเบร์นาเบวมาดริดชนะดอร์ทมุนด์ไป5-2นะครับดูจากสกอร์นี่เป็นชัยชนะที่ขาดลอยแต่ถ้าดูเนื้อเกมต้องบอกว่ากว่าจะกลับมาชนะได้นี่ก็เกือบหลับไปแล้วนะครับมาดริดออกสตาร์ทได้ไม่ดีนะครับตามหลังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถึง0-2อะไรคือปัญหานะครับปัญหาเนี่ยนะครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะระบบการเล่นหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยมาดริดเล่น 4-3-3 เล่นได้ไม่ดีเลยก่อนที่จะเสียถึง2ประตูสถานการณ์ถึงกับย่ำแย่พอมาในช่วงครึ่งเวลาหลังทีมปรับมาเล่น 4-4-2 แล้วดูดีขึ้นกลับมาตีเสมอแซงนำแล้วก็ชนะไปในที่สุดตรงนี้ผมมองว่า 4-3-3 หรือ 4-4-2 ในครึ่งแรกกับครึ่งหลังความแตกต่างกันมีค่อนข้างน้อยนะครับสิ่งที่ทำให้มาดริดนั้นตามหลังในช่วงครึ่งเวลาแรกถึง0-2เนี่ยผมมองว่าอยู่ที่เรื่องของ character เรื่องของการเริ่มต้นเกมมาดริด ออกสตาร์ทเกมในครึ่งเวลาแรกเนี่ยมีความเข้มข้นในการเล่นน้อยไปหน่อยนะครับคืออาจจะไม่ถึงกับน้อยจนแทบไม่มีไม่ใช่แบบนั้นมีแต่มันไม่มากพอที่จะกดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเล่นค่อนข้างที่จะขี้อายนะครับผมใช้คำว่าขี้อายแล้วกันก็คือไม่ค่อยกล้าได้กล้าเสียนะครับบอลจังหวะได้เสียเนี่ยไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่กลัวเสียมีความเกรงอยู่พอประมาณเหมือนกันนะครับในส่วนของเกมรับเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยก็คือการยืนตำแหน่งนะครับการยืนตำแหน่งในการเล่นเกมรับค่อนข้างที่จะสับสนแล้วก็มีปัญหาอยู่พอสมควรอย่างลูคัสบาสเกตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจุดที่ทำให้มาดริดเสียประตูเนี่ยเขาก็มีการยืนตำแหน่งที่ไม่ดีเท่าไหร่รวมไปถึงการเข้าสกัดที่ไม่หนักแน่นแล้วก็ แข็งแรงมากพอทำให้ทีมนั้นเป็นฝ่ายเสียประตูรวมไปถึงแฟกลองเมนดี้จังหวะที่เอาดอนเยลมาเลนไม่อยู่นั่นก็ถือว่าเป็นปัญหาใน เรื่องของหน้าที่ส่วนบุคคลนะครับมาดริดมีความผิดพลาดในส่วนของแบ็คทั้งสองข้างในการเล่นเกมรับซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็มาจากวิธีการเล่นในช่วงเริ่มต้นของทีมเช่นเดียวกันเพราะว่าทีมเนี่ยตั้งบล็อกเกมรับก็คือวางโซนเกมรับเนี่ยค่อนข้างต่ำเกินไปนะครับแล้วก็พอขาดเรื่องของ character ความเข้มข้นเนี่ยมันก็ทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยสามารถที่จะครองบอลเล่นอยู่ในเกมของตัวเองได้คือ ปล่อยให้ดอร์ทมุนด์นั้นคุมเกม control เกมได้ในพื้นที่แดนแรกของตัวเอง ซึ่งพอ เป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็ยากที่จะจัดการครับ พอบอลมาถึงผู้เล่นที่มีความสามารถอย่างดอนเยลมาเลนหรือเซดูกิลาซี่ก็เลยทำให้มาดริดนั้นเสียประตู ไปในช่วงครึ่งหลังทำให้มาดริดกลับมาได้เนี่ยผมมองว่าโอเคครับ ระบบอาจจะปรับมาเป็น 4-4-2 แต่วิธีการเล่นต่างหากครับที่สำคัญมาดริดกล้าได้กล้าเสียมากขึ้น character กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมปลุกเร้าขึ้นมาดี ความเข้มข้น intensive กลับมา เต็ม 100% นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับมาดริดนั้นมีแทงบอลในเจ้าลึกมากขึ้นนะครับ ไม่เสียเวลาในการต่อบอลเท่าไหร่ นั่นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกมนั้นเริ่มที่จะเปลี่ยนไป ประกอบทางด้านของวินิซิอุส จูเนียร์นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่คือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงนะครับ โอเคครับว่าประตูตีไข่แตกของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นั้นก็สำคัญ แต่วินิซิอุส จูเนียร์นั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชัยชนะของเรอัลมาดริดในเกมนี้จริงๆนะครับ เป็นฟอร์มที่ต้องบอกว่า top แบบสุดๆลูกแรกอาจจะมีโชคนะครับ จังหวะสกัดเข้ามา ของกองหลังดอร์ทมุนด์นะครับ เข้าทางแปลง่ายๆ แต่โดยเฉพาะลูก 2 จากการโซโล่ 80 เมตรเนี่ย มันไม่ได้มีแท็กติก การเล่นนะครับ เข้ามาได้ช่วยอะไรเลยครับ เป็นความสามารถเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของทางวินิซิอุส จูเนียร์ทั้งนั้นเลยนะครับ คือนี่เป็นความได้เปรียบของเรอัลมาดริดที่มีนักเตะพรสวรรค์สูง สามารถที่จะทำอะไรกำหนดทางกำหนดชัยชนะ ได้ด้วยตัวเองนะครับ อย่างวินิซิอุส จูเนียร์เนี่ยคือสิ่งที่ สร้างความแตกต่างระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับเรอัลมาดริดใน ค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ดอร์ทมุนด์พอเสีย 2 ประตูแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้พวกเขาค่อนข้างที่จะรวนนะครับ ด้วยความที่เป็นทีมที่ โดยภาพรวมโดยธรรมชาติแล้วไม่ใช่บอลที่เล่นเกมรับแข็งแกร่ง handle ของความกดดันได้ดีนะครับ พอ ไม่ได้เล่นในเกมของตัวเอง โดนคู่ต่อสู้ กดดันเข้ามาบ้าง ดอร์ทมุนด์ก็เริ่มที่จะยุบนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่ามาดริด comeback กลับมาได้ 1 character 2 นะครับความเข้มข้นในการเล่น การดวลนะครับ ตัวต่อตัวนะครับ แล้วชนะได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มาดริดกลับมา ครึ่งแรกเนี่ยนะครับ จังหวะตัวต่อตัวเนี่ยมาดริดมักจะแพ้นะครับ แต่ครึ่งหลังกลับมาเข้มข้นดวลตัวต่อตัว แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะได้ แล้วในส่วนของการพาสบอลก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่จังหวะการเล่นตัวต่อตัวนะครับ กับฝั่งตรงข้ามคุณชนะได้ แล้วคุณพาสบอลได้แม่นยำ เมื่อนั้นนะครับ โอกาสที่คุณจะเป็นผู้ชนะก็มีสูง แต่คงจะต้องเพิ่มเติมความพิเศษ เข้าไปนะครับ ในการมีนักเตะอย่างวินิซิอุส จูเนียร์เข้าไปด้วย ซึ่งผมแน่ใจเหลือเกินว่าบอลลงดอร์ไม่หนีไปจากวินิซิอุส จูเนียร์แน่ๆครับ
Ayuda, Jordi Alba, punto de penalti.